ກາບສະບາຍດີ ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນນະ. ມື້ນີ້ກໍເຂົ້າສູ່ທັງຊ່ອງน้องเดียร์สาวลาวคือเก่าเนาะเสียงก็สิบ่ออกแหละเพราะว่าเมื่อยแฮงพ่อแม่พี่น้องอยากกินข้าวแต่ต้องมาอัดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งและรับชมก่อนเพราะว่าคิดฮอด FC ทุกท่านคือเก่าเด้อมื้อนี้น้องเดียไหลไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งเนาะรถไถมือสองแทรกเตอร์เนาะมื้อนี้เนาะน้องเดียอู้แถมบ่อยากเชื่อความบริการดีของคนไทยเนาะรถไถอยู่ฝั่งไทยส่งถึงฝั่งลาวส่งฮอดเฮือนอีก โอ้โหน้องเดียบ่คิดบ่ฝันเนาะว่าจะมีแบบนี้อยู่จริง แต่ก็มีไปแล้วพ่อแม่พี่น้อง ไปตอนนี้ไปรับชมคลิปวิดีโอกันก่อนเลยเนาะก่อนอื่นน้องเดียก็ต้องกราบขออนุญาตทั้งเจ้าของช่องเด้อถ้า FC ถ้าคนลาวท่านใดอยากซื้อสินค้าจากฝั่งไทย คิดว่าอยากได้ของไทยคุณภาพแท้กดเข้าไปที่ช่องเรานี่เลยเนาะแล้วน้องเดียจะปักหมุดให้ที่ใต้คอมเมนต์เนาะก็คือบริการดีถึงเฮือนแน่นอนเนาะก่อนอื่นน้องเดียก็ต้องกราบขออนุญาตทั้งเจ้าของช่องเด้อที่จะนำคลิปนี้มารีแอคชั่นตอนและน้องเดียจะปักหมุดให้ที่ใต้คอมเมนต์เนาะพ่อพี่น้องไปตอนนี้ไปรับชมคลิปวิดีโอกันก่อนเลยปากสิบ่ออกแล้วหิวข้าวหิว
ฮอดลาวแท้ๆเนาะนี่เนาะ <laughs> ลาวเด้อนี่เด้อบ่แม่นไทยเด้อนี่ตรงแท้ฮอดแท้เด้อนี่ ลาวสดๆแม่นบ่ ครับรถครับ
สวัสดี FC ร้านนัทแทรกเตอร์ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับนัทก็จะพาลูกค้าทุกท่านนะครับ ไปส่งมอบรถที่สปป.ลาวนะครับ ขอพูดเป็นภาษาอีสานเลยแล้วกันนะครับ ก็กราบสวัสดีนะครับ เพื่อนๆ FC ทางฝั่งสปป.ลาวที่ติดตามด้วยนะครับ ใครที่อยากได้รถข้ามไปใช้งานอยู่ที่ลาวนะครับ ไม่ควรพลาดครับดูคลิปนี้นะครับ เสียอะไรบ้างนะครับ ก็มีค่ารถนะครับ ค่ารถก็คือราคาจดในไทย แล้วก็บวกค่าข้ามอีก 90,000 นะครับส่งถึงหน้าบ้านลูกค้าเลยนะครับ อันนี้ก็คือส่งแบบ slide on นะครับ เคสนี้นะครับเราจะไปส่งให้ลูกค้าที่เมืองเฟืองนะครับสปป.ลาวนัดก็ขออนุญาตลูกค้านะครับ ไปทำคลิปนะครับ ส่งมอบให้ถึงหน้าบ้าน ก็อยากให้ลูกค้านะครับ ติดตามนะครับ ชอบถูกใจกดปุ่มติดตามให้เลยนะครับรถคันนี้นะครับ เราเสียภาษีถูกต้องตามกฎหมายนะครับ แล้วก็มาเปลี่ยนรถสไลด์นะครับ จากฝั่งลาวนะครับ วิ่งข้ามมารับที่ฝั่งไทย เพื่อจะเอารถนะครับ ข้ามไปส่งให้ลูกค้า FC ที่สปป.ลาวถึงหน้าบ้านนะครับ จองรถกับเรานะครับ ก็ประมาณ 1 อาทิตย์นะครับ รวมทำเรื่องเอกสารเคลียร์เรื่องเอกสารไปชมกันเลยครับ
มีดีครับพี่น้องเบิ่งบรรยากาศนะครับเด้อนี่ ทางนี้จะเป็นทาง เมืองเฟืองนะครับ มาบ้านลูกค้า นะครับ ตอนนี้ออกเลยจากเมืองเฟืองมาประมาณ10กว่าโลแล้วนะครับ10กว่าโลแล้ว เด็กน้อยนักเรียนเขากำลัง พักเที่ยงอยู่ น้ำมันนี่กัดชวดครับนี่ นี่ครับวิถี ชีวิตเขาครับนี่โรงเรียนเขาอยู่นี่ครับนี่โรงเรียนนี่ครับยางนะครับ อันนี้คือพักเที่ยงมั้งนี่ อาจจะเป็นพักเที่ยงครับกลับบ้านไปกินข้าว ตอนนี้ 11:41เอาครับ แวะซื้อเบียร์ลาวมาให้ลูกค้า โอ้บรรยากาศ งามครับพี่น้อง มาส่งรถไถครับ
หลังจากแวะซื้อเบียร์ให้ลูกค้านะครับก็ออกเดินทางต่อนะครับเพื่อจะไปส่งมอบรถให้ลูกค้าถึงหน้าบ้านนะครับตามที่ได้ตกลงกันกับลูกค้าไว้นะครับก็จะเป็นบางเคสนะครับที่เฮาได้มาจัดส่งนะครับแต่ว่ามาส่งดูดูครับลาว
ถึงแล้วนะครับ ตอนนี้รถเราก็ถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับ เราจะหาที่จอด รอลูกค้าก่อน จอด อึ๊บนี่ครับรถของเรา นี่ก็ถึงแล้วครับ มาส่งถึงหน้าบ้านเลยนะครับ นี่โอ้บรรยากาศครับ งามแห้งพี่น้องนะครับ บ้านนาคำนะครับ เมืองเฟือง นะครับ ออกจากเมืองเฟืองมาประมาณ30 กิโลครับ อันนี้จะเป็น ทีมสไลด์ของพี่เล่นะครับ มาส่งให้นะครับ นี่คือรถที่เราเช็คสภาพพร้อมใช้ครับ ถึงแล้ว นี่ครับ เรามากันเป็นคาราวานอย่างนี้ครับ ปึ๊บ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับนำรถลงนะครับ ให้กับลูกค้านะครับ เอาลงเลย เดี๋ยวเราเอาลงนะครับ ใครอยากได้แบบนี้นะครับ นี่ รถสไลด์ลาวนะ ส่งถึงหน้าบ้านเลยนะครับ รถจากร้านนัทแท็กเตอร์นะครับ พี่น้องทั้งฝั่งลาวว่าต้องเป็นห่วงเด้อ นี่ครับ พี่น้องฝั่งไทยมาส่งหอดเฮียนหอดซ่านเลยนะครับ ขายจริงส่งกันจริงนะครับ เดี๋ยวไปสัมภาษณ์ลูกค้าอีกเทียนึงนะครับ ตอนนี้เบิ่งบรรยากาศตอนเอารถลงก่อน นี่เอาขึ้นสไลด์รอๆมาส่งเลย <laughs> หอดบ้านหอดบอน ถึงแล้วครับ ครับ มาลาวก็ได้เบียร์ลาวมาตอนลูกค้าคือเก่า ตอนนี้ก็ถึงบ้านลูกค้าแล้วนะครับ ก็ เอารถลงแล้วนะครับ เอารถลงจากสไลด์แล้วนะครับ ก็ทีนี้ก็จะพานะครับ ชมนะครับ บรรยากาศ พี่น้อง ทางฝั่งสปป.ลาวนะครับ เขาทำพิธีรับรถนะครับ อันนี้คือรถมือสองนะครับเป็นรถมือสองคันนี้นะครับ ต้องบอกว่า ค่ารถเนี่ย ซื้อรถเนี่ยพร้อม ชุดเนี้ย ราคาจบที่ไทยเนี่ยอยู่500,000พร้อมโรตารี่ นะครับ พร้อมโรตารี่คือ500,000แล้วก็ มีบวกเพิ่มค่าข้ามค่าภาษีอีกนะครับ ถึงหน้าบ้านเนี่ยจอดถึงตรงเนี้ยคือ600,000จบทั้งหมดนะครับ ได้ครบเลย5018เช็คสภาพพร้อมใช้พร้อมลุยนะครับ ตัวนี้นะครับ ทรงแท้ฮอดแท้เนาะครับเนาะฮอดเล่าแท้ๆเนาะนี่เนาะ <laughs> เล่าเด้อนี่เด้อบ่แม่นไทยเด้อนี่ตรงแท้ฮอดแท้เด้อนี่ ลาวสดๆแม่นบ่ ครับรถครับ <laughs> อันเดี๋ยวเขาบ่เชื่อเขาจะว่าอยู่ไทยน่ะนะ นี่ครับเบิ่งไปรถมอไซค์รถครับมัน <laughs> นี่ครับ วิถี เจ้าบ้านนะครับอยู่ลาวนะครับ นี่ก็สิมีแบ่นะครับยางน้ำขางข้างครับนี่ สดๆเลย ถึงหน้าบ้านฝั่งลาวก็นะครับรถมีเล่มออกมาแบบถูกกฎหมายทั้งหมดนะครับ เล่มของไทยนะครับ ก็จะอยู่ที่ด่านแล้วก็ทางฝั่งลาวเขาก็จะตีใบเพื่อเป็นใบอินวอยนะครับ ให้ฝั่งลาวไปแจ้งจดทำเล่มทะเบียนนะครับ นี่คือใบแบบถูกต้องนี่ครับนี่เป็นใบอินวอยคือจังรถกระบะก็คือกัน เนี่ยเขาเอิ้นเป็นใบอินวอยนะครับนี่เห็นบ่
แม่นแม่นแม่น
นี่ครับภาษีที่มันเสียนี่7,000 U 7,150 US เนี่ยครับ เนี่ยคลิปมีใบมาให้ว่ามีหยังมาแน่จังสี่จังสี่ครับนี่ฮอดลาวครับนี่จากลานเฮาเฮ็ดแบบถูกต้องนะครับ บรรยากาศเด้อครับ เด้อพิธีรับรถอยู่ พี่น้องฟังลาวให้คำให้คูณเด้อ บีบแต่ก็ได้ครับ เปิดสวิตช์กุญแจแล้วก็บีบแต่ มาคำมาคูณเด้อ
มาเจ้าของจังว่า มีพา บ้าน มาต้อนรับ เขามาเป็นสมาชิกของมา ครอบครัวเฮือนซาน ก็ไหลไปไหลอย่าร้อน จังว่าจึงต้องไปจังว่าเฮาทำให้คุณ บุญเจ้าบุญเรือนเด้ ทำยาวบุญเรือนทอง ว่ามีไม่เขาจ้างทำการค้า ตะวัน ว่า ทำเพื่อคุณ เจ้าบุญเรือน เดี๋ยวได้ใช้เดี๋ยวมีปัญญา แล้วเมื่อไหร่ก็ได้
บรรยากาศครับ ข้างหลังก็ เป็น ปิ้งแบ้ครับ เลี้ยงต้อนรับนะครับ นี่ครับ ปิ้งแบ้เลี้ยงต้อนรับครับ โอ้ สดๆ เลย พิธีรับรถครับ ตอนนี้ก็ เพิ่นก็กำลังเฮ็ดกับข้าวนะครับ เลี้ยงทีมงาน อ้าว ขอบคุณ ขอบคุณนะครับเด้อ ให้ได้เวียก ให้ได้มางานหมานๆ นะครับ ไขเงินไขคำเข้าบ้านครับ ปันเงินปันทองเข้าบ้านเด้อ หมานๆ เด้อ เรียบร้อยแล้วนะครับ ขอบคุณลูกค้ามากๆ นะครับ หลังจากที่ลูกค้ารับรถแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ นี่คือเป็นประเพณีนะครับ ของทางฝั่งลาวนะครับ นี่มีขันโตกขันห้านะครับ ทางร้านก็เอาเบียร์ลาวมาต้อนครับ บ่ได้ซื้อเบียร์อยู่ฝั่งไทยมาให้เพิ่น นะครับ นี่ก็คือประเพณีนะครับ คือจั่งบ้านเฮาเลยครับ ผูกเสี่ยว นะครับ รับรถนะครับ ต่างๆ นี่ อันนี้เป็นรถมือสองนะครับ ต้องเน้นย้ำอีกเทื่อหนึ่งว่าเป็นรถมือสองเด้อ ที่ฝั่งลาวเด้อนะครับ เฮาบิวสภาพ เก็บสภาพใหม่ อ้ายลาวได้เดินทางไปร้านไปเบิ่งรถนะครับ มัดจำนะครับ คันนี้ต้องบอกว่าจบในงบ 600,000 บาทนะครับ ถึงนี่เลยนะครับ เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศนะครับ เจ้าของรถหัวกะมานะครับ <laughs> หัวกะมา <laughs> นี่ครับ อันนี้ก็กำลังนะครับ บรรยากาศ ครับ เป็นตอนนะครับ เมนูหยังน้อนี่ เนื้อแบ้บ่
ครับ ครับ เชิญพี่เลยครับ
ครับผม มีอย่างผู้ใดบ่มั่นใจสามารถติดต่อเพิ่นพาไปเอาได้นะครับ พี่ซื้อหยังก่อ
ชื่อตู่ครับ
พี่ตู่เด้อ
คนเอิ้นพี่ตู้พี่ตู้อยู่บ้านนำให้
เป็นคนกลุ่มเพราะว่านะครับ แต่มาเป็นดองทางฝั่งลาว มาเป็นดอง มาเป็นดอง
เคยเล่าเคยเล่า
อันนี้ก็เป็นเคยเล่าอันนี้ก็เจ้าของรถนะครับเจ้าของรถนะครับเจ้าของรถหัวก็ต้องมาหอด
น้องใช่
ครับผม อ่ะมีเบอร์ติดต่อบ่คันพี่น้องทางฝั่งลาวเพิ่นอยากได้รถพาเพิ่นไป
ครับ 0 0 30นะครับ 9 9044696
90696พาไปหน้าแท็กเตอร์เด้ออย่าพาไปร้านอื่นเด้อ
หรือเบอร์ติดต่อหน้าจอได้เดี๋ยว
ได้เดี๋ยวลงเบอร์ติดต่อหน้าจอให้ขอบคุณพี่น้องทั้งฝั่งลาวหลายๆเด้อครับเด้อกินปิ้งแบ่ปิ้งแบ่ครั้งแรกในชีวิตที่ลาวครับที่บ้านลูกค้านะครับ
เปิดห้านไม่พอดีมานอนหมองรีสอร์ทน่ะเพิ่นเปิดห้านไม่ก็เลยได้ไป
อยู่บ้านนาค่ำ อยู่บ้านนาค่ำครับสปปลาว
หาหลอกไปนะครับขึ้นทางไปขึ้นภูนั่นนะครับ
เดี๋ยวเพิ่นบ่เชื่อว่าอยู่ลาวเบิ่งขวดก่อนเบิ่งขวดก่อนนี่เบิ่งขวดอันนี้คือเบียร์ลาวเด้อ
ร้านนั้น อยู่ข้างในเพิ่นเป็นซีนดาดนะครับ
เมนูแบ่ครับ แซ่บ
เออนอนหน้านอนหน้าครับ
แซ่บ รสชาติ
ครับ
คือจังเนื้องัวเลย
เมื่อคืนนี้เพิ่นก็
คือจังเนื้องัวหอม
จะร้องเปิดทานไหมผมก็เลย
ยามนะถือว่าแพงสุด
ถือว่าแพงสุด
ความหักความแพง
ถือว่ากินข้าวยามแน่เด้อ
ลูกค้าก็สอนแนะนำวิธีการใช้ครับ ตัวนี้เป็นใบมีดใหม่ของนาซาครับ
ป้าที่โทรพ่อพี่น้องหลังจากที่น้องเดียอะไรเบิ่งก็ถือว่าสุดยอดจริงๆเนาะการบริการนี่ให้บริการดีแฮงเนาะถ้า FC ท่านใดสนใจก็ติดต่อไลเดอร์อีเนาะพ่อพี่น้องก็คือบริการถึงเฮือนอยากไหลรถจากฝั่งไทยมาอยู่ฝั่งลาวก็สามารถนำเข้าไหลที่เป็นที่เรียบร้อยแล้วถือว่าสุดยอดเนาะการบริการของคนไทยนี่แหละสิ่งที่ทำให้คนไทยเขาเจ้า มียอดขายที่ดีก็คือการบริการนั่นเองเนาะน้องเดียเชื่อว่าถ้าบริการได้ดีก็คือบริการนั้นจะ ยืนหนึ่งแน่นอนเนาะคลิปวิดีโอนี้น้องเดียก็ขอบคุณคลิปดีๆจากเจ้าของช่องเด้อเดี๋ยวจะปักหมุดให้ที่ใต้คอมเมนต์เนาะน้องเดียก็สิได้ขอตัวลาไปเพียงส่ำนี้เนาะเนื่องจากว่า อาการตอนนี้รู้สึกว่าตัวเองเมื่อยแฮงหิวข้าวแฮงเนาะพ่อพี่น้องจะกินข้าวในมื้อนี้ก็บ่มีอิหยังหรอกตำบักหุ่งมาเด้อมากินนำน้องเดียเด้ออาหารแต่ละวันนี้บอกเลยเด้อว่าเมื่อยแฮงเนาะพ่อพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าพ่อพี่น้องก็สวัสดี